พลับพลึง พามาชมพลับพลึงนะคะ กอใหญ่ๆเลย แล้วเราก็พามาชมโคกหนองนา โคกหนองนาโมเดลนะคะ ยอดชะอมกำลังแตก รังนกก็ยังอยู่ที่เดิม อันนี้คือโคกหนองนาโมเดลนะคะ หลังจากปลดเกษียณไปแล้ว เราก็จะไปทำในที่ของเรา อันนี้เป็นเพียงตัวอย่าง ทดลอง บรรยากาศยามเช้าค่ะ มีหมอกลง ใบตองกล้วยเปียกเลย มีน้ำหมอกหนามากนะคะ ใบตองกล้วยเปียกทุกอันเลย มีผักแทบทุกชนิดนะคะ โคกหนองนาโมเดล